ทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินเกิดปัญหาผิดสัญญาต้องดูยังไงใครเป็นฝ่ายผิดสัญญาที่จะต้องรับผิดชดใช้เรียกค่าเสียหายตามสัญญาทั้งหมดโดนฟ้องขับไล่โดนลิบมัดจำเขาดูยังไง ในส่วนของเรื่องการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินถือเป็นปัญหาหนักอกเลยที่ฝ่ายผู้จะซื้อก็มีการทำสัญญามัดฝ่ายผู้จะขายก็มีการทำสัญญามัดชิงไหวชิงพริบเอารัดเอาเปรียบกัน ทีนี้เมื่อเกิดข้อโต้แย้งต้องมาแปลตามตัวสัญญาว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่ผิดสัญญาที่จะต้องรับผิดเพราะฝ่ายที่ผิดสัญญาคุณจะต้องรับผิดเลยหนึ่งชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทำสัญญาชดใช้ค่าเสียหายจากการลงทุนจากการปรับปรุงที่ดินทั้งหมดเหล่านี้นะฮะฝ่ายผิดสัญญารับผิดแน่นอนทีนี้เกิดข้อถกเถียงกันว่าใครเป็นฝ่ายผิดสัญญาคุณชำระราคาไม่ตรงคุณจ่ายไม่ตรงงวดคุณยังไม่บอกเลิกสัญญาการบอกเลิกสัญญาไม่ชอบสุดท้ายยังบอกคุณฟ้องมาแต่คุณเองเป็นฝ่ายผิดสัญญาต้องรับผิดทั้งหมดเกิดการโต้แย้งกันทนายอานนท์ก็มีการเข้าไปดูในเรื่องการผิดสัญญาในระดับร้อยล้านเลยนะฮะที่เขาใหญ่ก็โต้แย้งกันเรื่องนี้แหละ การที่เราอยากจะรู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิดสัญญาต้องมาจับกันด้วยหลักกฎหมายนะฮะโดยปกติสัญญาก็จะมีการเขียนต่างฝ่ายต่างเขียนที่จะให้ตนเองได้เปรียบแหละแต่ในสัญญาสังเกตดูนะครับว่าในการเขียนกำหนดระยะเวลาในการชำระราคากำหนดระยะเวลาในการที่บังคับให้เจ้าของที่ดินไปทำการโอนตรงนี้หากมีกำหนดไว้แน่นอนถ้าถือว่าคนที่ไม่ปฏิบัติตามกำหนดจะถือว่าเป็นฝ่ายผิดสัญญาแต่ในสัญญายังแบ่งเป็นสองประเภทประเภทแรกคือหากกรณีผิดสัญญาให้ถือว่าสัญญายกเลิกทันทีโดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าแต่อีกสัญญาหนึ่งบอกว่ากรณีผิดสัญญาให้อีกฝ่ายมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญามันต่างกันถ้ากรณีว่าสัญญาเลิกกันทันทีโดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้านั่นคือคุณสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องร้องได้ แต่ถ้ากรณีว่าถ้ากรณีไม่ชำระหนี้ตามกำหนดให้ถือว่าอีกฝ่ายมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญานั่นคือบอกเลิกคุณจะต้องมีการทำหนังสือโนติสแจ้งไปอีกฝ่ายหนึ่งว่าข้าพเจ้าประสงค์บอกเลิกสัญญาโดยให้ท่านขอให้ชำระราคาทั้งหมดภายในกำหนดหกสิบวัน นั่นคือจะต้องมีหนังสือแจ้งบอกเลิกสัญญาเขาอีกรอบนึงแต่การแค่ว่าคุณมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาแล้วฟ้องเปี้ยงทันทีคุณนั่นแหละจะเป็นฝ่ายผิดสัญญาที่จะโดนสวนหมัดได้นะอันตรายสัญญาซื้อขายที่ดินนี่ต้องดูให้ดี ทีนี้ในส่วนของการมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเขาจะมีการกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดหก ซึ่งจะมีกำหนดว่าถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์เลิกสัญญาโดยข้อสัญญาหรือโดยบทบัญญัติแห่งกฎหมาย การเลิกสัญญาเช่นนั้นย่อมทำได้ด้วยการแสดงเจตนาอีกฝ่ายหนึ่งนั่นคือกรณีว่ามีสิทธิ์เลิกโดยข้อกำหนดในสัญญากำหนดไว้ให้ชำระราคาภายในสองปีนับจากวันที่นี้หรือกรณีว่าให้ไปโอนภายในกำหนดถ้ามีกำหนดล็อกไว้นั่นแหละคือคุณจะต้องดำเนินการภายในกำหนดหากไม่ปฏิบัติถือว่าเป็นฝ่ายผิดสัญญาแต่ทั้งนี้มันมีข้อยกเว้นนะฮะว่ากรณีว่าถึงกำหนดแล้วคุณมีการผ่อนผันอารุ่มอร่วยให้กันหรือยังยอมรับชำระหนี้หรือมีการเจรจาขอจ่ายหนี้ต่อไปถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยินยอมด้วยถือว่าสัญญามีกำหนดต่อไปทันทีโดยไม่มีกำหนดระยะเวลานะฮะเพราะว่าตามมาตราสามแปดเจ็ดเขาก็กำหนดไว้ว่าถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งไม่ชำระหนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะกำหนดเวลาพอสมควรและบอกกล่าวให้ฝ่ายนั้นชำระหนี้ภายในกำหนดเวลาก็ได้ถ้าและฝ่ายนั้นไม่ชำระหนี้ภายในกำหนดเวลาไซอีกฝ่ายหนึ่งจะเลิกสัญญาเสียก็ได้ และมาตราสามแปดแปดนะครับก็มีกำหนดไว้ว่าถ้าวัตถุที่ประสงค์แห่งสัญญานั้นว่าโดยสภาพหรือโดยเจตนาที่คู่ความแสดงไว้จะเป็นผลสำเร็จได้ก็แต่ด้วยการชำระหนี้ณเวลาที่มีกำหนดก็ดีหรือภายในเวลาอันกำหนดก็ดีกำหนดเวลานั้นได้ล่วงพ้นไปโดยอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชำระ ท่านว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเลิกสัญญานั้นเสียก็ได้มิพักต้องบอกกล่าวดังว่ามาในวรรคก่อนนั้นก็ได้ นั่นคือกรณีว่าคุณมีการกำหนดและในเจตนาดังกล่าวก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญที่จะถือว่าการจะเป็นผลสำเร็จได้ก็แต่ด้วยการชำระหนี้ณเวลาที่มีกำหนด นั่นคือต้องดูเจตนาของคู่สัญญานะถ้าคุณกำหนดเวลาในเรื่องของการโอนในเรื่องของกำหนดเวลาชำระหนี้แต่ปรากฏว่าเมื่อล่วงพ้นกำหนดเวลานั้นคุณไม่ยึดถือไม่ถือเป็นสาระสำคัญแห่งการชำระหนี้ณเวลานั้นอันจะเป็นผลสำเร็จภาษากฎหมายเขาบอกว่าจะถือว่าสัญญานั้นมีการต่อสัญญาออกไปทันทีโดยที่ว่าไม่มีกำหนดเวลา การที่จะบอกเลิกสัญญาประเภทนี้ได้นั่นก็คือจะต้องใช้มาตราสามแปดเจ็ดที่บอกว่าฝ่ายหนึ่งไม่ชำระอีกฝ่ายหนึ่งจะบอกกล่าวให้ชำระภายในกำหนดก่อนถ้าฝ่ายนั้นละเลยเสียอีกฝ่ายหนึ่งจะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญานั่นคือจะต้องมีการบอกสัญญาสองฉบับ คือถ้าล่วงพ้นเวลานั้นแล้วนะฮะแล้วคุณไม่ยึดถือแม้จะมีกำหนดก็ช่างนะ คุณจะยึดถือในสัญญาคุณต้องเป๊ะตามกำหนดแต่การที่คุณยอมผ่อนเวลารับชำระหรือเลยกำหนดแล้วไปโอนคุณก็ยังบอกว่าเออเดี๋ยวไปโอนให้เดือนหน้าไปโอนนะถือว่าสัญญาจะมีการต่อกำหนดเวลาดังกล่าวเงื่อนเวลาจะขยายออกไปแบบไม่มีกำหนดการจะใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาคุณจะต้องมีหนังสือไปฉบับหนึ่งแจ้งให้เขาปฏิบัติภายในกำหนดเวลาก่อน ถ้าเขาไม่ปฏิบัติภายในกำหนดเวลาคุณถึงจะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญานั่นคือมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งเพื่อบอกเลิกสัญญานะฮะไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ชำระแล้วคุณจะฟ้องทันทีได้บางครั้งคุณอาจจะโดนสวนหมัดเลยเพราะว่าหนึ่งคุณเป็นฝ่ายผิดสัญญาเนื่องจากแม้นเลยกำหนดแต่คุณไม่ได้ยึดถือสาระสำคัญแห่งเงื่อนเวลา จึงกลายเป็นสัญญาไม่มีกำหนดแต่คุณไม่ได้บอกกำหนดเวลาให้ปฏิบัติแล้วคุณไม่บอกเลิกสัญญาถือว่าคุณเองเมื่อไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนถือว่าสัญญาไม่ยังไม่ยกเลิกเมื่อยังไม่ยกเลิก ค่าเสียหายทั้งหมดจากการทำสัญญาค่าปรับปรุงที่ดินค่าปลูกสร้างในที่ดินค่าเสียเวลาจากการทำสัญญาทุกอย่างคุณโดนแน่นอน หรืออีกบางกรณีบอกว่าเมื่อสัญญาครบแล้วคุณมีการเสนอกันและอีกฝ่ายหนึ่งสนองเขาเรียกว่าเกิดสัญญาตัวใหม่ขึ้นที่คุณจะต้องปฏิบัติการบอกเลิกสัญญาคือคุณจะต้องกำหนดระยะเวลาให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขใหม่ที่เกิดขึ้นนะแต่ถ้ากรณีมีการเสนอมาฝ่ายเดียวอีกฝ่ายหนึ่งไม่สนองนั่นคือไม่ถือว่าเกิดให้สัตยาบันในข้อสัญญาตัวใหม่สัญญาตัวใหม่จะไม่เกิดขึ้นนั่นคือคุณต้องไปยึดถือกำหนดระยะเวลาตามสัญญาตัวเก่านะ ในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้นะครับเป็นฎีกาที่ สี่หกศูนย์ห้าทับสองห้าหกห้า ใหม่ๆเลย ศาลวินิจฉัยในเรื่องของการเลิกสัญญาว่า กรณีเมื่อพิจารณาจากสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินเอกสารหมายจสามไม่มีข้อตกลงกำหนดเรื่องการบอกเลิกสัญญาไว้ว่าหากจำเลยไม่ชำระหนี้ตามในกำหนดเวลาในสัญญางวดใดงวดหนึ่งให้ถือว่าสัญญาเป็นอันยกเลิกทันที ดังนั้นการเลิกสัญญาจึงจะต้องมีการกำหนดเวลาในสัญญาจะต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดเจ็ด และมาตราสามแปดแปดแม้สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินตามเอกสารหมายจสามกำหนดเวลาชำระหนี้ไว้โดยชัดแจ้งแต่ในทางปฏิบัติจำเลยไม่ได้ผ่อนชำระหนี้บางงวดบางชำระไม่ครบจำนวนสัญญาและบางงวดชำระไม่ตรงตามกำหนดแต่โจทก์ก็ไม่ได้บอกเลิกสัญญาเมื่อพ้นเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญากับยินยอมรับชำระหนี้จากจำเลยตลอดมาแม้จำเลยไม่ผ่อนชำระงวดที่ยี่สิบหกเป็นต้นมาซึ่งไม่เป็นไปตามกำหนดเวลาที่ตกลงไว้ในสัญญาแต่วัตถุประสงค์แห่งสัญญานั้นว่าโดยสภาพโดยเจตนาคู่สัญญาแสดงไว้มิใช่ว่าจะเป็นผลสำเร็จได้ก็แต่ด้วยการชำระหนี้ณเวลาที่กำหนดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดแปดหรืออีกนัยหนึ่งโจทก์ไม่ได้ถือเอากำหนดระยะเวลาแห่งหนี้ตามสัญญาเป็นสาระสำคัญ ถือไม่ได้ว่าจำเลยเป็นฝ่ายผิดสัญญาโจทก์ไม่มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาสัญญาจะซื้อจะขายยังคงมีผลผูกพันโจทก์และจำเลยหากโจทก์ประสงค์จะเลิกสัญญาโจทก์จะต้องกำหนดเวลาพอสมควรและบอกกล่าวให้จำเลยชำระหนี้ภายในกำหนดเวลานั้นถ้าจำเลยไม่ชำระภายในกำหนดโจทก์จึงจะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดเจ็ดแต่ข้อเท็จจริงได้ความว่าโจทก์ให้ทนายความบอกเลิกสัญญาส่งไปยังจำเลยโดยไม่ได้กำหนดระยะเวลาพอสมควรให้จำเลยชำระหนี้ที่ค้างชำระเสียก่อนจึงเป็นการบอกเลิกสัญญาที่ไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดเจ็ดแม้นโจทก์ฟ้องคดีนี้ภายหลังครบกำหนดเวลาตามหนังสือบอกเลิกสัญญาเป็นเวลาสามเดือนก็ไม่ทำให้การบอกเลิกสัญญาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายกลับกลายเป็นการบอกเลิกสัญญาที่ไม่ชอบจึงถือได้ว่าเป็นฝ่ายผิดสัญญา นั่นก็ต้องถือว่าถ้ากรณีว่าคุณมีการฟ้องเขาโดยที่การบอกเลิกสัญญาของคุณไม่ชอบนะฮะจะถือว่าสัญญายังไม่เลิกเพราะคุณไม่มีสิทธิ์บอกเลิกหรือการบอกเลิกยังไม่เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตรงนี้ฝ่ายที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายจากการผิดสัญญาทั้งหมดก็จะกลับกลายเป็นฝ่ายที่ยื่นฟ้องพอฟ้องไปเขาฟ้องแย้งสุดท้ายฝ่ายที่ฟ้องกลายเป็นฝ่ายผิดสัญญาต้องรับผิดชดใช้ก็เป็นไปได้ดังนั้นก่อนจะฟ้องต้องดูให้ดีว่าการเลิกสัญญาชอบไหมฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิดสัญญากันแน่ดูให้ดี